สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่ตามหาเคส Airpods 4 นั่นเองครับ กับแบรนด์ SKINARMA กับรุ่นซีรีส์ Mecha CE นั่นเองครับ ตัวนี้คือสี Olive นั่นเองครับ สีสวยๆนะครับ จะไม่ได้เป็นแบบใสๆนะ ในส่วนของตัวกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่อง unbox ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าเราใส่ในส่วนของตัว Airpods 4 แล้วนะครับ มันจะเท่ดูดีแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้าตัวเคส Airpods 4 SKINARMA Mecha CE ตัวนี้นะครับว่าในกล่องนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะ อันนี้คือด้านหลังกล่องนะครับสีสวยเลย ตัวนี้จะเป็นสี Olive นะครับผมดูเท่ตามสไตล์ SKINARMA นั่นเองครับ แกะออกมาอย่างนี้เลยปึ๊กนะครับผม ค่อยๆดึงออกนะครับ ว้าวเคส Airpods 4 SKINARMA ดูเท่โอ้น่าใช้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดึงออกมาเลยนะ นี่อันนี้คือตัวล็อกกับพวงกุญแจนะครับ สามารถที่จะเอาไปล็อกกับพวงกุญแจได้แบบง่ายๆเลยเพื่อนดูแข็งแรงทนทานนะ ตัวเคสนะครับผมก็จะเป็นวัสดุนะครับ แข็งๆนะตัวนี้นะครับผมเห็นไหม นี่ แข็งๆนะครับผมแบบปกติเลยนะครับผมแล้วก็กันกระแทกได้ดีนะลองดูนะครับเอาออกมาด้านบนนะครับ อันนี้คือตัวโฟมนะครับผมด้านในนะครับนี่ ด้านในตัวเคส Airpods 4 ของเรานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวคล้องตัวนี้นะครับผมเอาไปคล้องนะครับแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูแนวก่อนฟืบฟืบนะครับประมาณนี้เลยนะ นี่ครับผม เอาไปกล่องใส่แบบนี้ได้เลยนะนี่ของแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานนะครับผมแล้วก็เอา AirPods ของเรานะครับผมเอามาใส่นะครับใส่เข้าไปตรงๆนะครับผมแล้วก็ดันเข้าได้เลยนะครับนี่เข้าไปพอดีเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็เอาตัวฝานะครับ ดึงตัวซีลนะครับที่เป็นกาวสองหน้าจุดนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ครับดึงออกเลยนะครับผมแล้วก็เอาตัวเคสตัวนี้นะครับผมด้านบนนะที่เป็นแบบฝาตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะ กดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ กดเข้าไปกรึบนะครับแบบนี้เลย เข้าไปตรงๆนะครับผม ก็แปะติดตัวฝาเคสเรียบร้อยนะครับ ตัวกาวนะครับมันจะไม่ใช่เป็นแบบกาวติดแล้วมันเละเทะนะ มันจะเป็นกาวที่ถอดได้นะครับ แล้วมันจะไม่เลอะเทอะไม่เป็นคราบกาวติดนั่นเองครับผมอันนี้คือข้อดีเลย เราสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะนี่โอ้
ว้าว
ยังสวยเลยเพื่อนๆว้าวเลยเพื่อนๆเนี่ยให้ดูก่อน ที่อยู่ในเคสนะครับ อันนี้คือโลโก้นะ ตัดกับตัวสี olive ของเรานะครับ เขียวมะกอกเข้มๆนะครับ ตัวนี้เลย อย่างเท่เพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ด้านล่างตัวเคสนะครับ นี่ผิวสัมผัสดีนะครับ เปิดฟึบ ด้านหน้านะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดนะครับทำได้ง่ายนะครับเราสามารถที่จะเอาหูตัวนี้นะครับไปคล้องพวงกุญแจหรือในส่วนของหูกางเกงนะครับที่เราใส่เข็มขัดได้นะครับตัวนี้มันจะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ผิวสัมผัสแบบด้านๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ยังสวยเลยเปิดปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะใช้งานกันได้นะครับนี่ไม่ได้หลุดง่ายนะตัวฝานะครับเนื่องจากเขามีกาวสองหน้านะครับที่ยึดตรงนี้แถบหนึ่งนะครับตรงนี้ติดด้านบนนะครับนี่ โอ้ยังสวยเพื่อนๆนี่ด้านนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับแนบสนิทเลยนะไม่มีย้วยนะครับไม่มีย้วยนะครับเห็นไหมเพื่อนใส่อย่างเท่เลยนะครับเคส Airpods 4 SKINARMA รุ่นซีรีส์ Mecha CE นะครับผิวสัมผัสด้านไม่ย้วยไม่หลุดนั่นเองครับใครที่สนใจตัวเคสแบบนี้ครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับทุกวันที่1/1 2/2 วันที่15 กลางเดือนของทุกเดือนหรือว่าวันที่25 Payday นะครับผมก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อกันได้นะครับราคาประมาณสัก399 บาทไม่เกิน400 บาทนะครับสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆตามเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับไอ้ isong review แนะนำสินค้าเด็ดๆราคาโดนๆแบบนี้นะครับในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ